โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์บิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับ ต้องไปที่เวลาตีสองตรงพรีเมียร์อังกฤษนัดเปิดฤดูกาลเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของฟูแล่มแมนยูเนี่ยอุ่นเครื่องมา ห้า นัด ล่าสุดก็ลงเล่นในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเสมอกับซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาที ก่อนที่จะไปแพ้ในการดวลจุดโทษครับเอริกเทนฮากหมดสิทธิ์ใช้งานเลนี่โยโรตัวใหม่ รวมไปถึงมาเลเซียกับลาดมุสฮอยลุนที่ยังเจ็บ แล้วก็ต้องเช็คในรายของดินเลฟกับลุคชอนะครับ สิบเอ็ด คนแรก ประตูน่าจะเป็นโอนาน่าทีเนี้ยถ้าลุคชอพร้อมก็จะเล่นแบ็กซ้ายนะครับ ขยับลิซันโดมายืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับแม็กไกวทางขวาเป็นดาโล ตรงกลางน่าจะเป็นคอบบี้เมนูกับคาเซมิโร่นะครับ แนวรุกกานาโชแรดฟอร์ดลงแน่ๆ ทีนี้เนี่ยถ้าเล่น false nine ก็จะเป็นบรูโน่กับเมสันเมาส์นะครับ โดยมีโจชัวเซ็กซี อันโตนี่แล้วก็เจดอนซานโชรอโอกาสที่มานั่งสำรองนะครับ ในขณะที่ฟูแล่มอุ่นเครื่องมา สาม นัดชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุด ชนะฮอฟเฟนไฮม์มา สองศูนย์ นะครับ มาโกซินวาครับ เอาง่ายๆว่าปล่อยเจ้าปาตินยาแต่ว่าได้เอมิลสมิธโรเข้ามาแทนและยิงประตูได้ในเกมปรีซีซั่นนะครับ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงครับ ประตูแบนเลนโนแบ็คขวาเตเต้ทางซ้ายโรบินสันนะครับ คู่เซนเตอร์ก็เป็นบาซี่กับดียอฟ ตรงกลางเอมิลสมิธโรเล่นกับซาซาลูคิดแนวรุกก็อันเดสเปเรราเจอทีมเก่าอาดามาตราโอเรเลสอีโวบีกองหน้าเป็นโรดิโกมูนิสนะครับฤดูกาลที่แล้วค่อนข้างแปลก ทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับแมนยูบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ฟูลแลมก็บุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองแมนยูไนเต็ดเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆแมนยูเนี่ยแม่ตัวที่เสริมมาใหม่ก็ดันเจ็บ ทีนี้ต้องดูว่าโจชัวเซิร์กซีจะมีโอกาสประเดิม อย่างน้อยๆในฐานะตัวสำรองหรือว่าตัวจริงเลยหรือไม่นะครับในขณะที่ฟูลแลมแม้ว่าจะเสียปานินยาแต่ได้ได้เอมิลสมิธโลมาก็มาเล่นตรงกลางเลยนะครับแม้ว่าจะคนละบทบาทก็ตามครับดูแล้วแมนยูอาจจะยังดูฝืดๆนะครับแต่ว่าถ้าดูรูปเกมตอนอุ่นเครื่องก็ถือว่าทำได้ดีในหลายๆเกมนะครับยังน่าวัดใจแมนยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับน่าจะประเดิมสวยครับด้วยการเบียดชนะฟูลแลมอย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย